สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เสียงนั้นเสียงก๊อบแก๊บแห้งๆ ที่ดังขึ้นทุกครั้งที่คุณพยายามลุกขึ้นจากเก้าอี้ ความรู้สึกเจ็บแปลบเวลาต้องก้าวขึ้นบันได และความลังเลใจที่ต้องก้มลงไปเล่นกับหลานๆของคุณ อาการปวดเข่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายตัว แต่มันกำลังขโมยความสุขในการใช้ชีวิต อิสระในการเคลื่อนไหวของเราไป และปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่คืออะไรครับ คือการเอื้อมมือไปหยิบยาแก้ปวดทันที แต่ท่านผู้ฟังครับ นั่นเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เป็นการปิดสัญญาณเตือนภัยโดยที่ไม่ได้ไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้ยาเหล่านั้น เมื่อใช้ไปนานๆ ยังอาจจะไปรบกวนกระเพาะอาหารและตับของเราอีกด้วย อย่าเพิ่งรีบกินยาครับ เพราะความลับที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดนั้น วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืนและเป็นธรรมชาติอาจจะกำลังรออยู่ในหม้อหุงข้าวที่บ้านของคุณเอง ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ เพียงแค่เติมเครื่องเทศง่ายๆ หนึ่งช้อนชานี้ลงไปตอนหุงข้าวทุกวัน คุณอาจจะลืมไปเลยก็ได้ว่าเคยมีอาการปวดเข่าที่น่ารำคาญ โปรดอยู่กับผมจนจบวิดีโอนี้นะครับ เพราะผมไม่เพียงแค่จะมาแบ่งปันหนึ่งเคล็ดลับ แต่จะมาบอกหลายเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นอาวุธต่อสู้กับโรคข้อเข่าเสื่อมอ และเพื่อเป็นการขอบคุณในช่วงท้ายของรายการ ผมมีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้ นั่นคือคู่มือ เจ็ด วัน เมนูทองคำต้านอักเสบที่แจกให้ฟรีๆ ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย เพื่อช่วยให้คุณเริ่มต้นการเดินทางฟื้นฟูสุขภาพได้ในทันที แต่ก่อนที่เราจะไปค้นพบความลับในหม้อหุงขาว ถ้าหากคุณกำลังทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดข้อทุกวัน หรือรู้จักใครที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ ช่วยทำสิ่งง่ายๆสักหนึ่งอย่างนะครับ ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้และช่วยแชร์มันออกไป การคลิกเพียงครั้งเดียวของคุณอาจจะช่วยให้เพื่อนคนหนึ่งหรือญาติพี่น้องของคุณได้พบกับทางออกที่พวกเขากำลังค้นหาอย่างหมดหวังอยู่ก็ได้ครับ เอาละครับ คำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือทำไม ทำไมเราถึงมีอาการปวดข้อเข่ามากขนาดนี้ เมื่ออายุมากขึ้น เรามักจะโทษว่าเป็นเพราะวัยหรืออายุ แต่เรื่องของวัยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดครับ ตัวการที่แท้จริงมีอยู่สองชื่อ ชื่อแรกคือการอักเสบ หรือที่เราเรียกว่าภาวะอักเสบเรื้อรัง ลองจินตนาการดูนะครับว่าภายในข้อเข่าของคุณมีเปลวไฟเล็กๆกำลังลุกไหม้อยู่อย่างเงียบๆ วันแล้ววันเล่า เปลวไฟนี้จะค่อยๆทำลายเนื้อเยื่อรอบๆ ส่วนตัวการที่สองคือการสึกหรอของกระดูกอ่อนผิวข้อ กระดูกอ่อนนี้เปรียบเสมือนเบาะยางนุ่มๆ ที่กั้นอยู่ระหว่างปลายกระดูกทั้งสองท่อน เมื่อเรายังหนุ่มสาว มันจะหนาและลื่น แต่เมื่อเวลาผ่านไป และด้วยผลกระทบจากเปลวไฟแห่งการอักเสบ เบาะรองชิ้นนี้ก็จะค่อยๆสึกหรอลง กลายเป็นครุคะและบางลง เมื่อเบาะรองนี้หายไป กระดูกก็จะเริ่มเสียดสีกันโดยตรงทำให้เกิดเสียงก๊อบแก๊บและอาการเจ็บแป๊บอย่างที่คุณกำลังรู้สึกอยู่นั่นแหละครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของโรคข้อเข่าเสื่อม เพื่อที่จะดับไฟกองนี้ และปกป้องกระดูกอ่อนส่วนที่ยังเหลืออยู่ เราต้องการนักรบต้านการอักเสบจากธรรมชาติ อะไรบางอย่างที่ทรงพลัง แต่ก็ต้องปลอดภัยพอที่จะใช้ได้ทุกวัน และนักรบผู้นั้นก็คือขมิ้นชันครับ ใช่ครับ ขมิ้นชันสีเหลืองๆที่เรามักจะใช้ทำแกงงอ หรือใส่ในอาหารต่างๆนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน ฟังวิธีทำให้ถูกต้องให้ดีก่อนนะครับ เพราะถ้าหากเรากินขมิ้นชันแบบทั่วไป ประสิทธิภาพต่อข้อเข่าจะแทบจะเท่ากับศูนย์เลยทีเดียว เวลาที่คุณหุงข้าว หลังจากซาวข้าวและเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้เติมผงขมิ้นชันลงไปหนึ่งช้อนชา และนี่คือความลับที่สำคัญที่สุด ความลับที่มีค่าดังทองคำ ให้เติมพริกไทยดำป่นละเอียดลงไปอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คุณฟังไม่ผิดครับ พริกไทยดำที่เราใช้กันในครัวนี่แหละครับ ทำไมถึงต้องเป็นส่วนผสมที่ดูแปลกประหลาดนี้ วิทยาศาสตร์ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนครับ สารออกฤทธิ์ที่ล้ำค่าที่สุดในขมิ้นชัน ที่มอบพลังต้านการอักเสบอันน่าอัศจรรย์นั้น มีชื่อว่าเคอร์คูมิน เคอร์คูมิน เคอร์คูมินเป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด มีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกาที่พิสูจน์แล้วว่า มันสามารถเทียบเคียงได้กับยาต้านอักเสบแผนปัจจุบันบางชนิด แต่กลับไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย มันทำงานโดยการเข้าไปปิดสวิตช์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบในระดับโมเลกุลเลยทีเดียว แต่เคอร์คูมินมีจุดอ่อนร้ายแรงหนึ่งข้อครับ นั่นคือมันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ยากมาก เมื่อเรากินขมิ้นชันเพียงอย่างเดียว เคอร์คูมินเกือบทั้งหมดจะถูกตับของเรากรองทิ้งและขับออกจากร่างกาย ก่อนที่มันจะทันได้เดินทางไปถึงข้อเข่าของเราเสียอีก มันเหมือนกับว่าคุณมีกุญแจทองคำแต่กลับไม่สามารถไขเข้าไปในรูกุญแจได้ และนี่คือจังหวะที่พริกไทยดำก้าวเข้ามาครับ สารไพเพอรีนไพเพอรีน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์หลักในพริกไทยดำ จะทำหน้าที่เหมือนผู้คุ้มกันพิเศษ เมื่อไพเพอรีนเข้าสู่ร่างกาย มันจะไปส่งสัญญาณบอกตับชั่วคราว ให้ชะลอกระบวนการกรองเคอร์คูมินทิ้งไป มันช่วยเปิดประตูค้างไว้ให้นานพอ ให้เคอร์คูมินสามารถหลั่งไหลเข้าสู่กระแสเลือด และเดินทางไปทั่วร่างกาย มุ่งหน้าไปยังข้อเข่าที่กำลังอักเสบอยู่ได้สำเร็จ นักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิจัยในมิชิแกน สหรัฐอเมริกาได้ค้นพบตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ เพียงแค่มีสารไพเพอรีนในปริมาณเล็กน้อยจากพริกไทยดำ ความสามารถในการดูดซึมเคอร์คูมินเข้าสู่กระแสเลือด สามารถพุ่งสูงขึ้นได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไม่ใช่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่มันคือการปฏิวัติเลยทีเดียว ด้วยวิธีง่ายๆ เพียงแค่เติมผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนชา และพริกไทยดำป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ลงในหม้อหุงข้าวทุกวัน คุณกำลังสร้างยาต้านการอักเสบจากธรรมชาติที่ทรงพลัง และที่สำคัญคือร่างกายดูดซึมไปใช้ได้สูงสุด เมล็ดข้าวจะกลายเป็นสีเหลืองทองอรามอ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และที่สำคัญที่สุด มันจะนำพากำลังในการเยียวยารักษาเข้าไปในทุกมื้ออาหารของคุณอย่างสม่ำเสมอ ผมมีคนไข้เก่าท่านหนึ่ง คุณป้าสมศรีจากอยุธยา ท่านปวดเข่าหนักมากจนถึงขั้นต้องนั่งรถเข็น ท่านลองยามาทุกชนิด แต่กระเพาะของท่านทนไม่ไหว ผมเลยแนะนำให้ท่านลองสูตร ข้าวหุงขมิ้นพริกไทยนี้ดู ง่ายๆ เพราะมันปลอดภัย ตอนแรกท่านก็ยังไม่แน่ใจ แต่ท่านก็ยังอดทนทำต่อไป สามเดือนต่อมาท่านโทรหาผมด้วยน้ำเสียงที่ตื้นตันใจ ท่านพูดว่าหมอคะ ป้าทิ้งรถเข็นได้แล้ว ป้าเดินไปใส่บาตรที่หน้าปากซอยเองได้แล้วค่ะ นี่แหละครับ คือพลังของความสม่ำเสมอ และการใช้วิธีที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นขมิ้นชันจริงๆ แม้แต่นิดเดียวก็ไม่ต้องกังวลไปครับ ผมมีอีกหนึ่งทางออกที่ยอดเยี่ยมมาให้ นั่นคืองาดำ หรือเม็ดงาดำ นี่แหละครับ งาดำเป็นสุดยอดอาหารที่เรามักจะหลงลืมกันไป ถ้าหากขมิ้นชันและพริกไทยดำคือกองทัพดับเพลิงที่คอยต้านการอักเสบ งาดำก็คือทีมวิศวกรที่คอยสร้างและเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบกระดูกของเราครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องกระดูกอ่อน แต่กระดูกของเราเองก็เริ่มพรุนและเปราะบางได้ง่ายขึ้น เรามักจะนึกถึงการดื่มนมเพื่อเสริมแคลเซียม แต่คุณรู้ไหมครับว่าในงาดำหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมสูงกว่าในนมวัวหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ งาดำยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียมอย่างมหาศาล แคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นคู่หูที่เกิดมาคู่กัน แคลเซียมต้องการแมกนีเซียมเพื่อที่จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระดูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากเราเติมแต่แคลเซียมแต่ขาดแมกนีเซียม แคลเซียมอาจจะเดินทางหลงทิศไปเกาะตามหลอดเลือดหรือที่ไต ทำให้เกิดภาวะหินปูนเกาะหรือเป็นนิ่วในไตได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่ใช้ขมิ้นชัน หรือแม้แต่จะใช้ควบคู่กันไปก็ได้ ลองวิธีนี้นะครับ หลังจากที่หุงข้าวสุกแล้ว ตักข้าวใส่จาน ให้คุณโรยงาดำที่คั่วจนหอมแล้วลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ งาดำคั่วไม่เพียงแค่หอมอร่อย มัน ช่วยให้มื้ออาหารน่ากินขึ้น แต่มันยังเป็นแหล่งแคลเซียมและแมกนีเซียมจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งยวด ช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงจากภายในอย่างแท้จริง เมื่อกระดูกแข็งแรง มันก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคง ช่วยลดแรงกดดันที่กระทำต่อกระดูกอ่อนข้อเข่า ซึ่งก็จะช่วยลดอาการปวดทางอ้อมได้อย่างยั่งยืนมากครับ เราพูดถึงสิ่งที่ควรเติมเข้าไปแล้ว ทีนี้เราต้องมาพูดถึงสิ่งที่จำเป็นต้องลดออกไปบ้างครับ เพราะถ้าหากคุณมัวแต่สร้าง แต่ก็ยังทำลายไปด้วย ความพยายามทั้งหมดของเราก็จะสูญเปล่าครับ มีศัตรูแฝงสองชนิดในห้องครัว ที่กำลังคอยเติมเชื้อไฟลงในกองเพลิงแห่งการอักเสบในข้อเข่าของคุณทุกวัน ศัตรูตัวแรกที่อันตรายที่สุดก็คือน้ำตาลครับ ใช่ครับ น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ที่อยู่ในขนมเค้ก ลูกอมอ น้ำอัดลม และแม้กระทั่งในซอสปรุงรสต่างๆ หรืออาหารกระป๋องที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง เมื่อคุณกินน้ำตาลเข้าไป ร่างกายจะปล่อยโมเลกุลที่เรียกว่าไซโตไคน์ ไซโตไคน์ที่กระตุ้นการอักเสบออกมา ให้คิดซะว่ามันคือสะเก็ดไฟเล็กๆ ที่ลอยไปทั่วร่างกาย และทำให้เปลวไฟแห่งการอักเสบนั้นลุกชนรุนแรงยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณกินขนมหวานสักชิ้น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังทำให้เข่าของตัวเองเจ็บปวดยิ่งขึ้นนะครับ พยายามลดน้ำตาลลง แล้วหันไปใช้ความหวานจากธรรมชาติจากผลไม้สดแทน ศัตรูตัวที่สองคืออาหารแปรรูป และเนื้อแดงแปรรูปครับ ไส้กรอก กุนเชียง แฮม โบโลน่า อาหารกระป๋องทั้งหลาย พวกมันเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวและสารกันบูด ร่างกายของเราไม่รู้จักสารเคมีเหล่านี้ครับ มันมองว่าสิ่งเหล่านี้คือผู้บุกรุก และจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงาน และเดาสิครับว่าปฏิกิริยานั้นคืออะไร ก็คือการอักเสบอีกนั่นแหละครับ คุณกำลังพยายามดับไฟที่ข้อเข่า แต่กลับเผลอโยนระเบิดขวดเข้าไปในร่างกายตัวเองผ่านทางอาหารที่กินเข้าไปอยู่หรือเปล่าครับ จงหันกลับไปหาอาหารที่สดใหม่ตามธรรมชาติ ผักใบเขียว ปลาที่มีไขมันดี ถั่วต่างๆ เหล่านี้ต่างหากคือเพื่อนแท้ของข้อเข่าของคุณ พูดถึงเพื่อนแท้นอกจากขมิ้นชันและงาดำแล้ว ยังมีญาติสนิทอีกคนหนึ่งของขมิ้นชันที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน นั่นก็คือขิงครับ ขิงก็เหมือนกับขมิ้นชัน คือมีสารออกฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ทรงพลัง โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าจินเจอรอล เกนเจอรอล ขิงมีฤทธิ์อุ่น ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดและสารอาหารเดินทางไปหล่อเลี้ยงข้อเข่าได้ดียิ่งขึ้น วิธีทำก็ง่ายมากครับ ตอนที่คุณหุงข้าว สูตรขมิ้นพริกไทย คุณอาจจะทุบขิงสดสัก สองสาม แว่นใส่ลงไปหุงพร้อมกันเลยก็ได้ การรวมพลังของขมิ้น พริกไทยและขิง จะทำให้ได้ข้าวหุงสามพลังที่ทรงประสิทธิภาพ ทั้งต้านการอักเสบ เพิ่มการดูดซึมและยังช่วยบำรุงเลือดลมอีกด้วย นี่คือตำรับยาชั้นดีที่อยู่ในมื้ออาหารประจำวันของเรานี่เองครับ สรุปแล้ว วันนี้เราได้มาค้นพบความลับที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่กลับมีพลังอันยิ่งใหญ่ เราได้เข้าใจแล้วว่าอาการปวดข้อเข่าไม่ใช่คำตัดสินตลอดชีวิต แต่มันเป็นภาวะเรื้อรังที่เกิดจากการอักเสบและการสึกหรอ เราได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่แค่กินขมิ้นชันแล้วจะได้ผล แต่ต้องกินขมิ้นชันคู่กับพริกไทยดำ เพื่อเพิ่มการดูดซึมสารเคอร์คูมินให้ได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ เรายังได้รู้จักกับแคลเซียมจากธรรมชาติ นั่นคืองาดำที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงจากภายใน และที่สำคัญไม่แพ้กัน เราได้รู้จักศัตรูแฝงสองตัว นั่นคือน้ำตาลทลายขาว และอาหารแปรรูป และบัดนี้ตามที่ได้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอของขวัญสุดพิเศษสำหรับทุกท่านที่ตั้งใจฟังอย่างอดทนมาจนถึงวินาทีนี้ ผมได้เตรียมคู่มือ เจ็ด วัน เมนูทองคำต้านอักเสบ ซึ่งเป็นตารางเมนูอาหารอย่างละเอียดตลอดทั้งสัปดาห์ ที่ออกแบบมาตามหลักวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยลดการอักเสบ เสริมสร้างสุขภาพกระดูกและข้อคอด้วยเมนูที่ทำง่าย อร่อย ถูกปากคนไทยเราครับ เพื่อที่จะรับของขวัญชิ้นนี้ไปเลยฟรีๆ คุณเพียงแค่ทำสิ่งง่ายๆสิ่งเดียวครับ ช่วยคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นลงมาใต้ล่างวิดีโอนี้ ด้วยคำว่าฉันต้องการเมนู พิมพ์แค่ว่าฉันต้องการเมนู ทีมงานของเราก็จะเห็น และจะจัดส่งคู่มือล้ำค่านี้ให้กับคุณทันทีครับ ลองนำสูตรข้าวหุงขมิ้นพริกไทย หรือการโรยงาดำไปปรับใช้ในมื้ออาหารของคุณตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยนะครับ แล้วลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นดู คุณมีเคล็ดลับส่วนตัวอื่นๆ ที่ใช้ลดอาการปวดเข่าและได้ผลบ้างไหมครับ ขอความกรุณาช่วยแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันสร้างชุมชนที่มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปด้วยกันนะ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดปุ่มไลค์และช่วยแชร์ส่งต่อไปให้คนที่คุณรัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนๆของคุณ และถ้าหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาเยี่ยมชมช่องของเรา อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่พลาดวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพและโภชนาการสำหรับผู้สูงวัยจากเราอีกเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ สุขภาพคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด และการจะรักษามันไว้ก็อยู่ในมือของเรานี่เองครับ บางครั้งมันก็เริ่มต้นง่ายๆ จากการเลือกสิ่งที่เราจะกินในมื้ออาหารประจำวัน สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ